สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก่อนจะไปกันต่อนะครับมีคลิปสั้นๆมาให้ชมกันนะฮะนี่ก็คือวอนฮีกับยูนานั่นเองนะครับเขาบอกว่า Money ครับเจ้าเพลง Money นั่นเองของลิซ่าครับเป็นเพลงแรกที่พวกเขาฟังในวันปีใหม่นะครับ เป็นเพลงมงคลนะครับในวันปีใหม่ถ้าเราฟังนะฮะเราก็จะมีเงินไปด้วยกันนั่นเองนะฮะ <laughs> ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักต้นคลิปเก็บมาฝากกันนะครับอันนี้น่ารักจริงๆจะบอกว่าแอดฟัง Money ทุกวันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอดก็ยังไม่ค่อยมี money นะฮะไม่เป็นไรแปลว่าแอดยังสตรีมมิ่งไม่เยอะพอเดี๋ยวแอดจะฟังต่อไปเรื่อยๆ money จะได้เพิ่มพูนนะฮะมาว่ากันต่อครับมาดูโมเมนต์ที่น่าจดจำหนึ่งโมเมนต์ในชีวิตของแฟนคลับท่านนี้ฮะแอดบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อิจฉาตาร้อนแบบสุดๆเลยนะครับ เขามีโอกาสได้ไปเจอกับลิซ่าที่ airport นะฮะแล้วก็ความสำคัญนะครับเขามีโอกาสได้ส่งมอบของนะฮะของเขาเนี่ยให้กับลิซ่านะฮะนี่ฟังแค่นี้ก็อิจฉาตาร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเขาลงไว้ว่ายังไงนะครับเขาบอกครับว่ามือของเขาเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสมือของลิซ่าฮะโอ้โหขึ้นประโยคมานี่ตาแอดนี่ร้อนแบบไฟลุกแล้วนะฮะอิจฉามากๆนะครับคือเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำที่สุดเลยอะหลังจากที่มือได้สัมผัสกับมือน้องเนาะของขวัญก็ถูกส่งไปที่น้องนะครับเขาบอกว่าตัวน้องเองเนี่ยก็ยิ้มนะครับแล้วก็มีการแบบดูตลอดเวลาที่เธอส่งของไปให้เนาะโอ้โหอันนี้อิจฉาจริงๆนะครับซึ่งประโยคสุดท้ายจะเห็นเขาลงไว้เลยนะครับ I'm gonna be Lisa dog for the rest of my life นะฮะโอ้โหก็คือถ้าเปรียบเทียบกันแบบถึงอารมณ์ก็คือแบบฉันจะเป็นแบบสุนัขที่ซื่อสัตย์ของเธอไปตลอดชีวิตอะไรแบบนั้นเลยนะครับคือจะบอกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ค่อนข้างจะน่าจดจำมากๆเลยนะทุกคน โอ้โหคือแบบไปจึ้งประโยคไหนรู้ไหมไปจึ้งไอประโยคแรกเลยที่บอกว่ามือของฉันมีโอกาสได้สัมผัสมือของลิซ่า โอ้โหนี่เล่าต่อไม่ถูกเลยนะครับอิจฉาคุณแฟนคลับท่านนี้แบบสุดๆเลยอ่ะเอ้ยได้จับมือน้องทุกคนโอ้โหทำไมมันน่าอิจฉาอย่างนี้เนี่ยคุณทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยทำไมแต้มบุญคุณมันถึงได้สูงขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โหแอดอิจฉาเลยนะแล้วก็แบบมีโมเมนต์ที่แบบน้องรับของน้องยิ้มน้องจ้องมอง <laughs> คือแบบ โอ้โหคือชาตินี้คุณอาจจะไม่ถูกลอตเตอรี่แล้วนะฮะเพราะว่าคุณใช้ดวงของชาตินี้หมดไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทวีตที่แฟนคลับท่านนี้มาลงไว้เนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มาพูดต่อกันนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ย this gift so cute ของขวัญนี่น่ารักจังเลยนะครับบางคนก็บอกว่า big congrats เลยนะฮะก็แบบดีใจด้วยมากๆเลยนี่คือแบบโอ้โหเป็นการแสดงความยินดีครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับบางคนก็บอกว่า I love you บางคนก็ส่งอีโมจินะครับก็ตามศรัทธากันไปนะครับซึ่งแอดจะบอกว่า จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปมองก็คือ ก็แฟนคลับคนนึงส่งของให้กับศิลปินที่ชอบอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่คนที่เป็นแฟนคลับอย่างคุณคนนี้เนี่ยแอดเชื่อว่าเขาเป็นแฟนคลับแบบ big fan แน่นอน ตามไปถึง airport ไปส่งของเนาะ มันต้องเป็น moment ที่น่าจดจำอย่างหาที่สุดไม่ได้อะไรแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะ คือจะบอกว่าถ้าแอดมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้โห เหมือนชีวิตมัน complete เลยนะครับ เหมือนเราตั้งเป้าอะไรไว้สักอย่างแล้วทำสำเร็จเลย มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับ ถ้าคนข้างนอกที่เขา ไม่ได้ติดตามหรือแบบไม่ get ไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจหรอก แต่แอดเนี่ยเข้าใจความรู้สึกแล้วก็ moment ของคุณคนนี้เขาดีจริงๆเลยนะฮะ แอดพูดเลย แอดถึงได้เอาคลิปนี้มาเล่าให้ฟังเนาะ คือมันเป็นมุมมองที่แฟนคลับคนหนึ่งก็อยากถ่ายทอดออกไปเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยขอแสดงความดีใจกับแฟนคลับคนนี้ด้วย คุณแบบโชคดีจริงๆอะไรแบบนี้เนี่ย แอดเชื่อว่าคนที่รักน้องแล้วก็ตามน้องตามเพจแอดเนี่ยต้องรู้สึก happy กับอะไรแบบนี้เนี่ย แอดก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ อ่ะวันนี้ก็สตาร์ทวันกันด้วย moment ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับโอ้ยอิจฉาไม่ไหว มีโอกาสได้จับมือน้องด้วยอ่ะ สัมผัสเล็กน้อยก็อิจฉานะ ไปแล้วครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.